สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องท้องฟ้าจำลอง เรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนชายหญิงสองคน ที่ผู้ชายติดเกมเล่นเกมทั้งวันไม่ยอมไปเรียน บ้านช่องก็ไม่กลับจนพ่อต้องไปจ้างคนเพื่อให้มาจัดการลูกตัวเองในเกม ส่วนผู้หญิงก็แอบไปคุยกับตำรวจหนุ่มในโซเชียล ทั้งๆที่เธอเป็นแฟนกับหนุ่มติดเกมอยู่แล้ว แถมแม่เธอยังมาสวมรอยเป็นเธอเพื่อคุยกับตำรวจหนุ่มแทนอีก จนวันหนึ่งตำรวจหนุ่มได้แอบมาดูที่บ้าน และได้รู้ความจริงทั้งหมด เขาจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ นักเรียนหนุ่มจะเลิกติดเกมได้ไหม เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน ก๊อกก๊อกก๊อกเบื่อไหมโฆษณากวนใจ ขัดจังหวะเวลาดูคลิป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดขอแนะนำ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 14 บาทเท่านั้น หรือแบบรายเดือน 59 บาท มีทั้ง YouTube และ Netflix ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมาก ๆ แค่แอดไลน์มาที่ @duckpm หรือสแกนจาก QR Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยจ้า ทางดักดักพรีเมียมมีฐานลูกค้ามากกว่า 20,000 คน มีบริการแจ้งเตือนหมดอายุอัตโนมัติ หากใกล้ถึงวันหมดอายุ ต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดยาวๆ อย่าลืมแอดไลน์มาได้เลยที่ @duckpm เริ่มเรื่องกันที่นักเรียนสาวคนนี้เธอชื่อว่าหวาน เธอกำลังแอบคุยกับตำรวจหนุ่มคนหนึ่งในโซเชียลอยู่ ทั้งๆที่ตัวเธอเองก็มีแฟนอยู่แล้ว เธอมักจะส่งรูปวาดวิวให้ตำรวจหนุ่มคนนี้ดูเป็นประจำ แล้ววันนี้เธอก็เพิ่งได้เสื้อตัวใหม่มา ก็เตรียมที่จะถ่ายให้ตำรวจหนุ่มคนนั้นดูอีกแล้ว หลังจากถ่ายเสร็จหวานก็เอามือถือมาชาร์จแบตไว้ และก็เข้าห้องน้ำไปอาบน้ำ ระหว่างนั้นเองแม่ก็แอบเข้ามาเปิดมือถือของหวานดู จนไปเห็นรูปวาบวิวที่หวานถ่ายเก็บเอาไว้ แม่ถึงกับสตันพูดอะไรไม่ออก ตัดมาที่ร้านเกมร้านหนึ่ง พอหนุ่มตัวตึงแห่งวงการเกมคนนี้เขาชื่อว่าแบงค์ เป็นคนที่เล่นเกมเก่งที่สุดในร้านไม่มีใครชนะได้ จนได้รับฉายาว่าเทพเจ้าแห่งร้านเกม ด้วยความที่แบงค์ติดเกมมาก และแทบจะไม่ได้ไปเรียนเลย บ้านช่องก็ไม่ค่อยได้กลับ เพราะว่าเขาเกลียดที่บ้านของเขาเปิดร้านนวดเท้านั่นเอง แถมแบงค์ก็ยังเป็นแฟนกับหวานอีกด้วย และเขาก็แทบจะไม่สนใจหวานเหมือนกัน เรียกได้ว่าแทบจะแต่งงานกับเกมเลยก็ว่าได้ ระหว่างที่เล่นเกมอยู่นั้น เพื่อนก็มาเล่าให้ฟังว่าหวานถามหาแบงค์เกือบทุกวันเลย เขาขี้เกียจจะตอบแล้ว แบงค์ก็เลยบอกว่าเขาไม่ค่อยอยากคุยกับหวาน หลังจากที่เล่นเกมไปสักพัก เพื่อนก็ขอตัวกลับบ้านก่อน ขณะนั้นเองพ่อก็เข้ามาตามให้แบงค์กลับบ้าน แต่แบงค์ก็ไม่ยอมกลับ แถมยังบอกอีกว่าเขาไม่ได้ขอเงินแล้วจะอะไรกับเขานักหนา พ่อที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกว่าอย่างน้อยก็ให้แบงค์กลับไปเรียนก็ยังดี แบงค์ก็โมโหถามไปว่าจบมาแล้วให้เขาเปิดร้านนวดเท้าแบบพ่อเหรอ งั้นไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้ พ่อที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พูดอะไร แล้วก็เดินกลับบ้านไป วันต่อมาตอนกลางวันระหว่างที่หวานไปเรียนแม่ก็เข้ามาค้นห้องหวานอีกแล้วจนไปเจอเข็มขัดผู้ชายในลิ้นชักของหวานมาทางฝั่งของแบงค์เพื่อนส่งข้อความมาบอกว่าให้ไปดู Facebook ของหวานอีกอันหนึ่งลงรูปวาบวิวเต็มไปหมดพอแบงค์เข้าไปดูก็เป็นอย่างที่เพื่อนพูดจริงๆทำเอาแบงค์ถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียวตอนค่ำของทุกวันหวานก็มักจะเปิดโน้ตบุ๊กคุยกับตำรวจหนุ่มก่อนนอนและวันนี้เหมือนว่าตำรวจหนุ่มจะรู้สึกน้อยใจนิดๆกลัวหวานจะแอบไปมีคนอื่นพอทั้งสองคนยังไม่เคยเจอตัวจริงกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวด้วยความที่หวานก็มีแบงค์อยู่แล้วและไม่ได้คิดจริงจังกับตำรวจคนนี้เธอก็เลยโกหกและสัญญาให้ตำรวจหนุ่มสบายใจว่าเธอจะมีแค่ตำรวจคนเดียวทางด้านตำรวจที่ได้ยินแบบนั้นก็สบายใจขึ้นก่อนจะนอนเขาก็รวบรวมความกล้าส่งข้อความไปหาหวานบอกว่าขอไปหาได้ไหมแต่หวานก็ยังไม่ทันจะได้ตอบพอแม่เข้าห้องมาพอดีเธอรีบพับโน้ตบุ๊กเก็บอย่างไวแม่ถามหวานว่าทำอะไรทำไมยังไม่นอนอีกแถมยังถามอีกว่าเคยพาเพื่อนมาบ้านไหมหวานก็โกหกว่าไม่พอจริงๆแล้วแบงค์เคยมาที่บ้านนี้แม่ที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกให้หวานเอาโน้ตบุ๊กมาให้แม่พร้อมกับเดินหยิบโน้ตบุ๊กไปหวานก็เลยถามแม่ว่าแอบมาค้นห้องเธอหรอพอเสื้อที่เธอเพิ่งซื้อมาใหม่และถ่ายรูปให้ตำรวจหนุ่มหายไปแม่ก็เลยบอกว่าเธอเอาเสื้อไปทิ้งแล้วพูดจบแม่ก็เดินออกจากห้องไปเช้าวันต่อมาระหว่างที่พ่อแบงค์ทำความสะอาดร้านอยู่ก็ไปเจอรูปคู่ของแบงค์กับพ่อและคู่มือการเล่นเกมของแบงค์ที่ใต้โต๊ะและเหมือนพ่อจะคิดอะไรบางอย่างได้เดินไปที่ร้านช่างสักคนหนึ่งที่ลักษณะดูเป็นมาเฟียน่ากลัวพ่อมาจ้างให้ช่างสักคนนี้ไปยิงแบงค์ซึ่งความหมายของพ่อก็คือยิงแบงค์ในเกมนั่นเองเพราะว่าช่างสักคนนี้มีฝีมือการเล่นเกมไม่แพ้แบงค์เหมือนกันพ่ออยากให้แบงค์แพ้จนท้อและเลิกเล่นเกมและกลับมาอยู่บ้านตอนค่ำแม่เปิดโน้ตบุ๊กของหวานดูค้นรูปที่หวานถ่ายคู่กับแบงค์เต็มไปหมดแถมยังมีรูปที่แบงค์อยู่ในห้องหวานอีกด้วยยังไม่พอตอนค่ำแม่ก็สวมบทเป็นหวานแอบคุยกับตำรวจหนุ่มแทนและส่งรูปที่แม่ถ่ายคู่กับหวานพร้อมกับถามว่าแม่สวยไหมอีกด้วยเหมือนว่าจริงๆแล้วแม่ก็ขี้เหงาอยากคุยกับผู้ชายเหมือนกันวันต่อมาตั้งแต่หวานไม่ได้คุยกับตำรวจเธอก็มาตามตื้อแบงค์เอาใจใส่แบงค์ให้แบงค์ไปโรงเรียนเหมือนเดิมแต่แบงค์ก็ยังไม่ตอบเธออยู่ดีส่วนด้านตำรวจหนุ่มอยู่ๆก็เก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าเข้ากรุงเทพเพื่อมาหาหวานไม่รู้เลยว่าแม่หวานแอบคุยอะไรไว้หรืออาจจะบอกที่อยู่หวานไปแล้วส่วนแบงค์เขาก็แพ้เกมทุกตาจนโดนคนที่พ่อจ้างมาซอยยับไม่มีโอกาสได้ลิ้มรสคำว่าชนะแม้แต่ตาเดียวเขาก็เลยปิดเกมและนอนบนโต๊ะเกมแทนตอนเช้าขณะที่หวานไปโรงเรียนตำรวจหนุ่มก็มาจอดรถแอบดูที่หน้าบ้านแล้วก็สะกดรอยตามหวานไปโรงเรียนด้วยเขาไปนั่งรอจนหวานเลิกเรียนพอเห็นหวานออกมาจากโรงเรียนตำรวจหนุ่มก็ทำลับๆล่อๆเหมือนจะเข้าไปทักแต่ก็ไม่กล้าทักอยู่แบบนั้นระหว่างนั้นเองเพื่อนแบงก์ก็มาบอกหวานว่าแบงค์ไม่รับโทรศัพท์ตอนนี้ครูจะให้ซ้ำชั้นแล้วนะหวานที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยถามเพื่อนแบงค์ไปตรงๆว่าตอนนี้แบงค์อยู่ที่ไหนกันแน่โดยความรักเพื่อนไม่อยากให้เพื่อนซ้ำชั้นเขาก็เลยยอมบอกไปว่าแบงค์อยู่ที่ร้านเกมตัดมาที่ร้านเกมหวานเข้าไปนั่งข้างๆและถามว่าโกรธอะไรเธอนักหนาทำไมถึงไม่ยอมตอบแบงค์ก็เลยเปิดรูปวาบวิวของหวานใน Facebook อีกอันให้หวานดูหวานเห็นแบบนั้นก็บอกว่าเป็นรูปเธอจริงแต่เธอไม่ได้เป็นคนลงพร้อมกับพูดทั้งน้ำตาว่าเธอขอให้แบงค์เชื่อเธอ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย แบงค์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยยอมใจอ่อนและให้อภัยหวาน แล้วก็กอดหวานเอาไว้ โดยที่มีตำรวจหนุ่มแอบยืนมองอยู่ที่หน้าร้านเกมด้วย ตอนกลางคืนตำรวจหนุ่มก็ยังมาจอดรถมองห้องหวานอยู่ที่หน้าบ้าน และก็ส่งข้อความไปหาหวานว่าหลอกพี่ทำไม หลังจากนั้นเขาก็ขับรถออกไป มาทางฝั่งของหวานที่เธอกำลังสงสัย ว่าแม่กำลังทำอะไรกันแน่ ก็เลยแอบย่องเข้าไปเอา iPad ของแม่ออกมา ในระหว่างที่แม่หลับ พอหวานเปิดดูก็ทำเอาซะเธอพูดไม่ออกเลย พอแม่เหมือนเธอเป๊ะ ใส่ชุดว่าบิวถ่ายรูปเก็บไว้เหมือนกัน และเสื้อที่แม่บอกว่าจะไปทิ้ง จริงๆ แล้วแม่แอบเอาของเธอไปใส่ เช้าวันต่อมาแบงค์เหมือนจะเริ่มคิดได้ จะเปลี่ยนตัวเองเลิกเล่นเกมและกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติ เขารีบยกมือถือขึ้นมาทักหาหวานว่าตื่นหรือยัง เขาจะไปส่งที่โรงเรียน ตัดมาที่แบงค์มารอหวานที่หน้าบ้าน พอหวานเดินออกมาแบงค์ก็อาสาถือกระเป๋าให้ พร้อมกับจับมือเดินสวีทกันหวานมดแทบขึ้น หลังจากเดินไปสักพัก หวานก็ถามแบงค์ว่าจะใส่เสื้อยืดไปเรียนจริงๆหรอ แบงค์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบอย่างไวว่าเขาลืมไปเปลี่ยนเสื้อที่บ้าน ทันใดนั้นเองตำรวจหนุ่มก็ลั่นไกสังหารแบงค์ล้มลงกับพื้นต่อหน้าต่อตาหวาน แถมยังหันปืนมาหาหวานอีกด้วย มาทางฝั่งของพ่อแบงค์เขาเดินมาดูแบงค์ที่ร้านเกม และก็ไม่เจอว่าแบงค์อยู่ที่นี่พ่อดีใจมากเพราะคิดว่าแบงค์คงเลิกเล่นเกมแล้ว เดี๋ยวก็คงกลับบ้านมาหาเขาพ่อดีใจรีบมาที่บ้าน เอาเก้าอี้มานั่งรอแบงค์แบบใจจดใจจ่อไม่ยอมลุกไปไหน ตัดกลับมาที่ตำรวจหนุ่ม หลังจากที่เขาจัดการแบงค์เสร็จแล้วก็ทำหวานไม่ลง แล้วก็รีบวิ่งหนีขึ้นรถไป ระหว่างนั้นเองแม่ที่เดินมาไม่รู้อีโหนอีเหน่แถมเหมือนจะแอบรักตำรวจด้วย ก็รีบวิ่งตามตำรวจไปเพราะอยากคุยกับตำรวจ โดยที่ไม่รู้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ทำมันส่งผลร้ายกับหวานมากๆ จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องท้องฟ้าจำลองเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย